ที่สองในซูโดคุนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่มอลลี่จะเล่นให้ดูแบบเร็วขึ้นมานิดนึงนะคะ ว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นยังไง เพราะบางคนเล่นไม่เป็นก็คือไม่เป็นจริงๆนะ กับไอซูโดคุเนี่ย มันยากนะคะ อาจจะยากสำหรับเด็กหรือว่าผู้ใหญ่บางท่านยังอาจจะงงเลยด้วยซ้ำเราดูเป็นไม้บรรทัดนะคะเราพยายามมองการเป็นไม้บรรทัด อ่ะเรามองว่าช่องไหนยังไม่มีตัวนี้ นะคะ ก็มีซ้ายสุดที่ไม่มี เรามองว่าตัวไหนที่เราจะไม่ชนนะคะ ถ้าเกิดพี่วางตัวนี้ได้ไหมไม่ได้เพราะตรงกลางมีแล้วนะคะ เราก็ต้องวางอันบน เพราะว่าล่างสุดตัวนี้มีแล้ววางไป อ่ะเราครบแล้วอันแรกนะคะ แล้วก็ มาดูที่ ดอกเดลซี่สีขาว ช่องไหนเราวางได้บ้างนะคะ ถ้าเป็นช่องนี้ได้ไหมไม่ได้ เพราะว่ามีแล้วเราก็วาง ช่องอื่น ถ้าไม่ใช่ตรงกลางก็คือต้องเป็นช่องนี้ นะคะ พอจากช่องนี้แล้วเราก็มองจากเส้นวาดลงมาตรงๆว่าอันเนี้ยวางได้ไหมนะคะ มันก็มีความเป็นไปได้ที่ดอกเดลซี่จะวางได้ เพราะว่า อันนี้ยังไม่มี นะคะ พอตรงกลางมีแล้วเหลือช่องบล็อกสุดท้ายเรามองซิว่าอันไหนยัง ไม่โดนเป็นเส้นไม้บรรทัด ก็คือมีอันเนี้ยที่มันเป็นความเป็นไปได้ เพราะว่าอันนี้นี้มีแล้วก็ต้องเป็นช่องนี้นะคะ โอเค ต่อมาก็เป็นพระอาทิตย์ นะคะ ส่วนพระอาทิตย์เราดูซิว่าช่องไหนยังไม่มี พระอาทิตย์ ช่องนี้ไม่ได้ ช่องนี้ก็ไม่ได้นะคะ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นช่องนี้ หรือช่องนี้ได้ทั้งคู่ นะคะ อ่า พออันนี้เขาเอาลงมาให้ดูแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ชนกัน เราก็ต้องมอง ช่องนี้ก็ได้ แต่ช่องนี้ไม่ได้แล้ว เพราะอันนี้มีแล้วนะคะ เราก็มองอันนี้ ถ้าไม่ช่องนี้ก็คือช่องนี้ อ้าวพัง ไม่เป็นไรซื้อใหม่ นะคะ แต่เป็นช่องนี้ มันจะต้องมีการผิดพลาดบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้มีตาทิพย์นะคะ เราไม่สามารถทราบได้ว่า เออ <laughs> เราเดินอันนี้จะถูกไหม อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ พอชน ชนนะคะ ก็ต้องอันนี้ โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ อันไหนที่ยังไม่ได้ชน อันนี้ก็ได้นะ จริงๆข้างล่างนี้ก็ได้ หรืออันนี้ อันนี้ไม่ได้ละ เพราะว่ามีพระอาทิตย์ นะคะ ก็เป็นไปได้แค่สองช่องนี้ ถ้าอย่างนั้นช่องนี้ก็จะต้องเป็นอันกลางแน่นอน เพราะมันไม่ชนกับอันอื่นนะคะ พระอาทิตย์เราเอาให้หมดเลย เพราะงั้นพระอาทิตย์ตัวนี้จะต้องอยู่ที่ช่องนี้ โอเค เข้าใจหรือยัง นะคะ พี่พยายามทำให้ดู นะคะ แล้วก็ดูช่องนี้ต่อ ช่องนี้ได้ไหม ก็ถ้าเกิดอันนี้ไม่ชน มันก็ได้นะคะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ช่องนี้ไม่ชน ช่องนี้ชนไหม อ่า อันนี้ไม่ชน ปึ๊บปึ๊บ แล้วดูช่องนี้สิ อันนี้อันไหนยังไม่ได้ชน ก็ได้แค่สองบล็อกข้างบนนี้นะคะ ถ้าไม่อันนี้ก็คืออันล่าง ส่วนอันนี้นี่ชนแน่นอน เพราะงั้น <laughs> ต้องอันนี้นะคะ โอเค เริ่ม เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหม ยังไงก็ตามเราเรียงตามไม้บรรทัดอะค่ะ ถ้าเกิดตราบใดที่ไม้บรรทัดเราไม่โดนก็คือ ก็คือวาง วางน้อนลงไปได้ อันนี้เป็นดอกไม้สีโอโรสนะคะ หรือว่าเรียกว่าชมพูนูดก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้เพราะนี้ชนแน่นอน อันนี้ อันนี้ได้นะคะ อันนี้แสดงว่าชนกับอันนี้ ลากแล้วชน อันนี้ลากชนไหม ถ้าลากแล้วไม่ชนก็อันนี้แหละนะคะ อ่า อันนี้มีแล้ว ช่องนี้ไม่ได้นะ ช่องนี้ อ่า ว่าเนี่ยลากเป็นไม้บรรทัดลองดู อันนี้ไม่ได้ เพราะอันนี้มีแล้ว เราก็ต้องวางอันที่ยังไม่มีการชน อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอันเลย เพราะว่ายังไม่มีไม้บรรทัดให้เราเห็นนะคะ เห็นปะก็จะมีการผิดพลาดแบบนี้ได้ค่ะ เหลือเวลาอีกสี่นาทีต้องเร่งมือแล้วปึ๊บปึ๊บช่องนี้ไม่ได้ต้องอันนี้ อันนี้ได้ไหม ขูดอันนี้ไม่ได้ อันนี้ยังไม่มี ก็ต้องอันไหนสักอันหนึ่งในนี้แหละทางที่ดีก็คือเราเราลองกับอันอื่นก่อน อ่าแสดงว่าอันกลางเนี่ยไม่ได้แล้ว อันบนได้ไหม อันบนได้ เพราะว่าอันซ้ายก็ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้นะคะ เหลืออีกหนึ่งดอก ก็ อันนี้ได้หรือเปล่า อันนี้ได้ไหมอ่า พี่ก็ต้องเร่งมือนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันนาที มัวแต่อธิบายยืดยาว อันนี้มันอาจจะยากสำหรับเด็กๆนะคะ แต่ว่าถ้ากับผู้ใหญ่ที่เล่นเป็นแล้วที่แบบเล่นกับตัวเลขอะ ก็ไม่น่าจะยากนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้สมองกับไหวพริบนิดนึง คือมันต้องแข่งเวลาด้วยไง แล้วพี่รู้สึกว่าเวลามันจะเร็วขึ้นด้วยนะ จากด่านแรกที่เราเล่นนะคะ ปึ๊บปึ๊บเหลือบล็อกนี้ อ่า เราเสร็จไปแล้วนะคะ เรานับเป็นห้องค่ะ นี่ห้องเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หก เบอร์เจ็ด เบอร์แปด เบอร์เก้า พี่ขอเรียกแบบนี้นะ ต่อไปนะ ถ้าพี่เล่นให้ดูนะ เราเรียงตามห้องค่ะ อ่ะ ห้องเบอร์สามเสร็จ ห้องเบอร์แปดเสร็จ อ่ะ ห้องเบอร์หกก็เสร็จนะคะ โอเค แล้วเราก็อันไหนเหลือว่างอันนึงเราก็ลงไปเลยค่ะ ไม่ทั่วความไม่เสียเวลา อ่า เห็นไหมเหลือเวลาตั้งเยอะ อ่า พี่ทำเร็วไหมเหลือตั้งสามนาทีอ่ะ เย้ โอเค ตอนนี้เราก็น็อกใน อี พี หนึ่งแล้วนะคะ เราก็ไปที่เมนเมนู ต่อไปเราก็จะไปดูที่ด่านถัดไป chapter หนึ่ง เราเคลียร์ละนะคะ chapter หนึ่ง I love Kawaii คือ Sudoku นะคะ chapter หนึ่ง อ้าว เมื่อกี้เพิ่งเป็น beginner ใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังข้ามมาที่ chapter หนึ่งละ แล้วเราเข้าไปดูที่อลาดินซิเนี่ยพี่ดูว่ามันมีฉากเป็นยังไง เดี๋ยวพี่ก็กลับมาเล่นให้ดูใหม่ได้ ไม่มีปัญหานะคะ วันนี้เอาตัวอย่างไปดูก่อน เพื่อความรวดเร็ว อ้าว คราวนี้กลายเป็นตัวน่ารักเลยอ่ะ อืม เป็นอลาดินน่ารัก เดี๋ยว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 ใจเย็นไม่ได้ เอาอลาดินให้เสร็จก่อนอ่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือด่านอลาดินใน chapter หนึ่ง เดี๋ยวถ้าพี่เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่กลับมา วิธีเล่นก็คือเหมือนกันนั่นแหละ เรียงแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดอย่าลืมนะ อืม ไปแล้วค่ะใน อี พี สอง เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ ให้เล่นยาวๆไปเลยนะ เออ ในเกม Sadoku นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ chapter หนึ่ง มาเลยมาเลยนะคะ วิธีเล่นของเกมนี้นะ มันต้องเล่นให้ทันเวลา เพราะงั้นเนี่ย พี่อาจจะพูดน้อยนิดนึง เพราะมันต้องใช้สมาธินิดนึงใช่ไหมคะ อ่ะ มาเล่นตามพี่มอลลี่กันไปเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ต้องอันนี้ หรือไม่ก็อันนี้ อันนี้ไม่ได้ก็ต้องอันนี้นะคะ ฟรืบมอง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  อันไหนได้ อันนี้ได้ อันนี้ อันนี้ได้หรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ต้องอันนี้ โอเค พระราชา ครบแล้ว อลาดิน อลาดิน <laughs> อีกหน่อยอลาดินก็จะกลายเป็นพระราชา โอเค อันนี้ล่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตึ๊ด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  อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็ต้อง อันล่างไม่ได้ อันกลาง อันกลางไม่ได้ อันบนไม่ได้ ก็ต้องอันล่าง อันล่าง ก็ได้สองช่องนี้ ช่องไหนสักช่องหนึ่ง โอเค แล้วก็ แสดงว่านี้อยู่นี้ไม่ได้ ก็ต้องเป็นอันนี้ อันนี้ไม่ได้ เพราะว่านี้มีแล้ว อยู่อันล่างไม่ได้ ก็ต้องเป็นอันนี้ อันนี้อยู่นี่ไม่ได้ อันนี้อยู่ตรงกลางไม่ได้ ก็ต้องเป็นอันนี้ โอเค ครบ แล้วก็มาเป็นตัวงู งูก็ต้องมองฟึบ อันนี้ น้องอูฐ อูฐ ครบ อูฐล่างกับอูฐบน มีความเป็นไปได้ทั้งคู่นะคะ เพราะงั้นถ้าอูฐบนมีแล้วเราก็ต้องเป็นอูฐล่าง พรหมวิเศษ พรหมวิเศษอันนี้มีแล้วก็ต้องอยู่นี่ อันนี้ยังไม่มี แต่พรหมตรงนั้นมี เพราะงั้นก็ต้องอยู่อันขวา อันนี้ก็ต้องอยู่ตรงกลาง อันนี้มีแล้ว อันนี้ยังไม่มี ก็ต้องอยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้จัสมิน จัสมิน เอ่อ น้องจัสมินก็ต้องอยู่ตรงนี้ ตะเกียงวิเศษจินนี่ โอเค พระราชวัง อือหือ น้องแกะน้อย ก็เติมลงไปเลยครับ อ่ะ เนี่ย พี่ก็เล่นเสร็จภายในสี่นาทีนะคะ แล้วก็ยังไม่มีผิดพลาดสักอันหนึ่ง อันนี้ในอลาดิน พอเราเล่นไปนานๆเนี่ยเราจะเริ่มเกิด <coughs> เขาเรียกว่าอะไร skill นะคะ เริ่มเก่งขึ้น แล้วเนี่ยอะไร มีโฆษณาด้วยอ่ะ ตอนแรกยังไม่มีเลยนะ อ่ะ chapter วันเราก็ผ่านแล้วนะคะ กับอลาดิน เพราะงั้นเนี่ยไหนดูซิในอลาดินมีอะไรบ้าง มันมีด่านเยอะนะ นะคะ แต่พี่ก็จะเล่นให้ดูแค่นี้พอ เพราะว่าเดี๋ยว spoil มากมันจะไม่สนุกหรือเปล่า